สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยน Cursor Mouse น่ารักดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กแบบนี้นะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็นรูปคิตตี้นะ ก็ดูน่ารักดีนะครับ ทีนี้เราจะไปหา Cursor Mouse นะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ชื่อว่า Sweety Cursor นะครับ ในเว็บนะ ค้นหาใน Google ก็เจอนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราเลือก Cursor นะครับที่ต้องการนะครับ คือมีเยอะแยะนะผมจะเลือกเป็นทอมนะครับทำให้เพื่อนๆดู Tom & Jerry นะนี่ทำการแตกไฟล์นะครับ กดดาวน์โหลดนะทำการแตกไฟล์ก็จะได้ 2 อันนี้มา อันหนึ่งเป็น pointer กับ cursor นะครับ ผมก็ทำการก๊อปทั้งสองอันนะครับ มาวางใน Windows นะครับคำว่า cursor นะครับ ตรงนี้มาวางเลยนะครับ continue นะครับ อาจจะเห็น 2 ไฟล์นะครับโผล่ขึ้นมาแล้ว ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนออกได้เลยนะครับ อันนี้เราจะทำการเปลี่ยน cursor ของเรานะมาที่เมาส์นะครับ ตรงนี้นะนี่เลือกเบาตรงนี้เลื่อนหานะครับ เลื่อนหาที่เราโหลดมา นี่นะครับกดนะครับ เลือก แล้วก็กด apply เฮ้ยมาละทอมนะสมมติว่าถ้ามันหมุนๆนะถ้ามันหมุนๆนะครับ แบบนี้เราลองเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกัน pointer แล้วกัน <laughs> Apply นะครับ เจ๋งนะ ถ้ามันกด R แล้วมันหมุนๆเนี่ย มันก็จะทำให้รอนะลองเทสดู เฮ้ย มาแล้ว เข้าโปรแกรมปุ๊บเด้งหน้าเมื่อกี้นะ เห็นไหม เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นเทคนิคการเปลี่ยน Cursor Mouse นะ ก็น่ารักน่ารักนะ เอาไปใช้กันดูนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามผลงานของผมนะ สวัสดีครับ